Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a
ก็จะมาเที่ยวรีสอร์ท น้องสาวของอีนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่หางดงนะครับ บรรยากาศเนี่ยดีมาก มาถึงเมื่อคืนนี้ต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว เป็นสวนสไตล์อังกฤษแล้วก็ มีบ้านอยู่4หลังนะฮะเป็นงาน ยุโรป บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยตอนเช้านี้ตื่นมาแล้วก็ ตอนนี้ยังไม่มีหมอกนะครับเพราะว่ายังไม่ได้หนาวมาก บ้านหลังใหญ่นะครับข้างในมี8ห้องนอน ใหญ่มาก อันนี้เป็นบ้านสไตล์น่าจะเป็นสไตล์อิตาเลียนนะฮะแถวแถว ทัสคานีหรือเปล่าไม่ทราบ หรูหราอลังการ โอ้มีได้ข่าวว่ามีล็อบบี้ตรงกลางด้วย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมข้างในกัน
เป็นไงบ้าง
เข้าไม่ได้ เราก็นอนที่นี่มา2 คืนแล้วนะครับ ว่าก็ได้รับบรรยากาศหรูหราเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปผจญภัยกันต่อจะขึ้นดอยอ่างขาง เดี๋ยวจะไปกางเต็นท์กันที่ม่อนสนนะครับอันนี้จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อันนี้จะเป็นลุยๆของจริงแล้วสบายกันมามาก <laughs> ไปลำบากกันหน่อย
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องซึมซับบรรยากาศตอนนี้ให้เต็มอิ่มนะครับเพราะว่า เดี๋ยวสักพักสายๆเราก็จะไปกันแล้ว
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen.